ทุกคนซื้อดีไหมครับ ไปเจอแอปจดโน้ตตัวหนึ่งที่ชื่อว่า noteey แอปจดโน้ตที่บอกตัวเองเป็นสาย Visual Thinking มันดีกว่า Miro และ Freeform ยังไง เดี๋ยวไปดูกัน เข้ามาหน้าตาเป็นแบบนี้ คลิกๆทำแบบนี้ก็ได้ ไฮไลท์หนึ่งที่ผมชอบมากๆ Mind Map ครับ ใช้ง่ายแบบนี้ สมมติผมโยนไฟล์นี้เข้าไปนะครับ นี่ Machine Learning อุ้ยเราอยากจะโน้ตเรื่องนี้ highlight mode แบบนี้ได้ด้วยนะ อ่ะ highlight highlight เราจะติดแท็กที่ไฮไลท์ก็ได้ว่า อ๋อ อันนี้คือ definition ของ Machine Learning นี่เขาจะเป็น area highlight แบบนี้ก็ได้ แล้วยังไงต่อทุกคน มันอยู่ตรงนี้ นี่เห็นปะเห็นปะที่ทำให้ทุกคนนะครับทำแบบนี้ได้ด้วย แล้วเรามาอ่านทีหลังอะลากมันเชื่อมแบบเนี้ยลากมันเชื่อมแบบเนี้ยยังไม่ค่อยเห็นแอปไหนทำ พี ดี เอฟ แบบนี้ได้สำหรับการ research พวกเนี้ยอันนี้เหมาะมากๆ อีกฟีเจอร์หนึ่งคือ YouTube ครับผมกดเปิดปุ๊บ Add to Sidebar เสร็จดูไปอยู่นะ ระหว่างที่ดูไปอยู่นะ โอเคกดกดอันนี้ได้ เราพิมพ์โซนที่เราอยากจะไฮไลท์ครับ กดแคปรูปแบบนี้แล้วกด confirm confirm เสร็จปุ๊บ มันเป็นการ์ดแล้วเรามาลิงก์ต่อได้ เนี่ย วิธีการ research จากหลาย format ถ้าเราได้ insight ไหน เราอยาก summary ไว้กดตรงการ์ดนี่ครับ ทั้ง research ด้วยแล้วก็มีโซนในการ synthesize ด้วยแบบนี้ noteey มันดาวน์โหลดเป็นแอปออฟไลน์นะครับ ก็มีเวอร์ชัน Mac Windows iOS Android เนาะคือมันมีทั้งใช้แบบออฟไลน์เนาะซื้อขาดเลย เก้าสิบเก้า เหรียญนะ แต่ถ้าอยากเก็บขึ้นคลาวด์ก็จ่ายเป็น monthly ได้นะครับ ตอนนี้มี lifetime ลดอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผ่านหน้าเว็บเขาเลยนะ Life Timo เนาะลดไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งดีลจะหมดในอีกหนึ่งวัน <laughs> เอาดีไหม ไปลองแอปนี้กันนะครับ noteey dot com.